วิธีการประกอบจั่วชุดในอีกชุดนึงครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นจั่วลูกฟักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจั่วด้านในธรรมดานะครับ ตัวนี้มีอยู่สองชุดนะครับ ต้องทำแบบนี้ ก็เอามาให้ชมนะครับ เป็นจั่วหลังคาทรงไทยนะครับ เป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาทรงไทยที่คุมบันไดครับ เป็นมุกที่ต่อยื่นออกมาจากหลังคาบ้านเรือนใหญ่ที่เป็นทรงไทยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ของเดิมมันทรุดพังไปแล้วครับ เนื่องจากหลังคามันรั่วนะครับ มันก็เลยน้ำฝนชะลงมาก็ทำให้ทั้งโครงหลังคาทั้งบันไดเดิมพังไปเลยนะครับ อันนี้ก็เลยได้รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ก็มาปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นไม้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ทำจากไม้สักนะครับ ทั้งฟักหน้าจั่วแล้วก็หน้าจั่วด้านในนะครับ รับทำทั้งหมดเลยนะครับ ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาให้ชมวิธีการประกอบ